เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุครั้งละ 3,000 บาทนะครับ มีจริงนะครับ เป็นเงินที่ภาครัฐโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.นะครับ จัดเตรียมไว้สำหรับเป็นเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากลำบากทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจะได้รับการช่วยเหลืออาจจะเป็นในรูปของเงิน หรือเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในวงเงินครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท และปีหนึ่งได้ช่วยเหลือสูงสุดก็คือคนละ 3 ครั้งนะครับ แต่ก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับการตรวจสอบพิจารณาและผ่านหลักเกณฑ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ ซึ่งสามารถไปลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือได้ที่หน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของแต่ละจังหวัดนะครับ หรือว่าเบื้องต้นเนี่ยไปติดต่อที่เทศบาลอบต.ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับ หรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆที่อยู่ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่รับเรื่องรับข้อมูลไว้นะครับ ก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ และก็อาจจะมีการลงพื้นที่จริงนะครับ เพื่อตรวจดูว่าตรงตามหลักเกณฑ์หรือเปล่านะครับ หากผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะได้รับเป็นเงินหรือเป็นสิ่งของอาหารเครื่องใช้จำเป็นนะครับ วงเงินช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท ปีหนึ่งได้ถึง 3 ครั้งนะครับ ก็ฝากกันไว้เป็นเงินที่มีอยู่จริง เงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ยากลำบากทั่วประเทศนะครับ ซึ่งท่านผู้สูงอายุที่ยากลำบากก็สามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็นำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมทั่วประเทศ หรือว่าเทศบาลอบต.หรือที่ว่าการอำเภอในเบื้องต้น หรือว่าถ้าเป็นบุคคลอย่างเราพบเห็นคนแถวบ้านหรือคนในชุมชน หรือญาติพี่น้องที่ประสบภาวะยากลำบากก็สามารถไปลงทะเบียนแทนได้นะครับ ก็เป็นผู้แจ้งว่านายคนนี้นางคนนี้มีความยากลำบากนะครับ และทางเจ้าที่ก็รับเรื่องไว้และก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท ปีหนึ่งได้สูงสุด 3 ครั้งจากหน่วยงานภาครัฐโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เบื้องต้นท่านสามารถสอบถามได้ที่เบอร์สายด่วนของทางศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับ 1300 โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ครับ